สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นทันหุ้นวันนี้นะคะ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นค่ะ สำหรับหุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้น CFRESH ค่ะ สำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ เด็กแนวก็เคยบอกไปแล้วนะคะว่าบริษัทเนี่ยน่าจะเข้าไปลงทุนในธุรกิจผลิตภัณฑ์แล้วก็จำหน่ายอาหารทะเลในอังกฤษถือสัดส่วน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเป็นฐานด้านการขยายตลาดแล้วก็รายได้ในอนาคตเป็นอย่างดีค่ะ เรียกว่าลดความเสี่ยงได้อีกเปราะหนึ่ง อีกทั้งบริษัทเนี่ยเข้าไปลงทุนมีกำไรดีมาก ซึ่งส่งผลบวกกับบริษัทโดยตรงนะคะ โดยนักวิเคราะห์ของเด็กแนวค่ะ ต่างก็ประเมินว่าคราวนี้เนี่ยน่าจะได้อานิสงส์จากคู่แข่งเกิดโรคระบาดนะคะ จะทำให้บริษัทเนี่ยยอดขายไม่ตก และก็น่าจะมีกำไรสูสีในช่วงไตรมาสที่สาม ทับ สองพันห้าร้อย สูสีกับไตรมาสที่สามทับสี่สี่นะคะ ซึ่งถ้าเป็นตัวเลขแบบนี้ ไตรมาสที่สี่ที่จะประกาศออกมาก็น่าจะขยายตัวกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนระดับมากถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แม้ในแง่ของค่า พี อี เนี่ยจะสูงกว่าเอเชียนก็ไม่หวั่นค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยราคาก็จะเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงราคาหุ้นตอนนี้นะคะ ถ้าเปรียบเทียบ CFRESH กับเอเชียนนะคะ ซึ่งตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะว่าราคา CFRESH เนี่ยจะวิ่งเหนือเอเชียนตลอดไม่เปลี่ยนแปลง แต่แค่สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้นะคะกราฟเอเชียนก็วิ่งเหนือขึ้น CFRESH ไปแล้วครั้งแรกสำหรับนักลงทุนที่ชอบหุ้นตัวนำ แล้วก็กลับกลายว่าเป็นตัวตามซะนะคะ ซึ่งก็ต้องรีบเข้าไปให้ไวค่ะ เพราะด้วยสถิตินี้บอกเราว่าเดี๋ยวราคา CFRESH เนี่ยจะต้องขึ้นกลับมานำแน่นอนค่ะ โดยถ้าจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่เอาเป็นว่ากราฟสวยทั้งคู่นะคะ แต่ว่า CFRESH เนี่ยยังไม่ overbought มีแนวต้านสูงถึงระดับ ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ สำหรับนะสำหรับหุ้นตัวต่อไปนะคะ ที่เด็กแนวแนะนำค่ะ ได้แก่หุ้น ที ซี ซี นะคะ สำหรับหุ้นตัวนี้กำไรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของบริษัทนะคะ ก็มียอดขยายตัวที่รุนแรงค่ะ เกือบระดับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ยืนยันจากผู้บริหารที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าคำสั่งซื้อยอดสั่งซื้อถ่านหินนะคะ ทะลักเข้าเป็นเท่าตัว และไตรมาสที่สี่อย่างเดียวก็แสดงให้เห็นแล้วว่ากำไรมากกว่า สาม ไตรมาสรวมกันซึ่งเป็นแนวโน้มที่บอกต่อมาอย่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะว่ากำไรเนี่ยจะพุ่งขึ้นแรงแค่ไหน ซึ่งตอนนี้เนี่ยใครสามารถหาถ่านหินได้มากแค่ไหนก็ขายได้เท่านั้น ซึ่งสิ่งที่ ที ซี ซี จะต้องทำให้ได้ก็คือการซื้อเหมืองถ่านหินให้เร็วที่สุด จึงทำให้ผู้บริหารนะคะบินไปดูเหมืองไม่เว้นแต่ละวันเลยค่ะ และถ้าได้มามูลค่าของบริษัทก็จะขึ้นไปกี่เท่าตัว ลองเปรียบเทียบดูกับเอิร์ธดูก็พอจะเดาออกนะคะว่าการที่บริษัทเพิ่งประกาศออกหุ้น พี พี สองร้อย ล้านหุ้นโดยไม่ระบุว่าให้ใครนั้น ก็เป็นนัยยะสำคัญแล้วค่ะว่าน่าจะไปแลกกับการที่จะเข้าไปซื้อเหมืองแร่เหมืองเหมืองอย่างแน่นอนนะคะ ถือว่าน่าจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ และมีการกำหนดราคาขายหุ้น พี พี ไว้ว่าใช้ราคาเฉลี่ยนะคะ อยู่ที่ เจ็ดถึงสิบห้า วัน และไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาดังกล่าวนะคะ โดยเกมราคารอบใหม่อาจจะเริ่มขึ้น เพราะยิ่งดันราคาสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ขาย พี พี สูงเท่านั้นนะคะ บริษัทก็ใช้เงินน้อยลงนั่นเองค่ะ และถ้าตีต่างว่าราคาหุ้นนะคะ วิ่งขึ้นไปประมาณ สามบาทห้าสิบ สตางค์แล้วขาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะขายได้ในราคา สามบาทสิบห้า สตางค์ค่ะ ซึ่งมันไม่ได้จบแค่ราคา เพราะว่าเด็กแนวเนี่ยเคยบอกแล้วค่ะว่าให้ดูหลายครั้งว่านี่คือนวัตกรรมทางการเงินระดับซับซ้อนที่เอามาเขียนง่ายๆตามสไตล์เด็กแนวดังนี้เลยนะคะ โดยถ้าให้เปรียบเทียบดูงบการเงินเดิมในไตรมาสที่สาม ถ้าเพิ่มทุนได้ตามราคาดังกล่าวเนี่ย ก็จะมีส่วนเกินมูลค่าหุ้นเกิดขึ้นจาก เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทเป็น หกร้อยเจ็ด ล้านบาทเลยค่ะ ยิ่งเพิ่มทุนราคาสูงส่วนนี้ก็ยิ่งโตนะคะ ทำให้ Book Value ค่ะพุ่งขึ้นนะคะ จากราคาระดับ เจ็ดสิบ สตางค์เป็น หนึ่งบาทห้า สตางค์เลยทีเดียวค่ะ โดยนักลงทุนต้องคิดกันเอาเองนะคะว่าที่เขาทำกันได้เพียงนี้เนี่ย ส่วนกราฟมันก็ชอบ อ่ะ มันก็แปลกๆอยู่นะคะ ถ้าทางจะวิ่งไปถึงระดับ สามบาทหกสิบ สตางค์ ซึ่งถ้าใครอ่านกราฟเก่งเนี่ยก็น่าจะพิจารณาดูให้ดีค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้ คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งนะคะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกค่ะ ได้แก่หุ้นเซ็นทรัล CENTEL ค่ะโดยซื้อเล่นสั้นนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ถึง สิบเอ็ดบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้น VNG ค่ะ ให้ซื้อเก็งกำไร ประเมินกรอบราคาไว้ที่ สี่บาทสามสิบ สตางค์ ถึง สี่บาทยี่สิบแปด สตางค์ค่ะ และหุ้นเด่นตัวสุดท้ายได้แก่ Q House นะคะ ซื้อเก็งกำไรค่ะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ ถึง หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ค่ะ มากันทางด้านหุ้นดิ่งกันบ้างค่ะสำหรับหุ้นตัวแรกนะคะ ได้แก่หุ้น คิว ที ซี ค่ะ หาจังหวะขาย ประเมินกรอบราคาไว้ที่ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ถึง สามบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปค่ะ ได้แก่หุ้น SUSCO นะคะ หาจังหวะขายค่ะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ ถึง หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ค่ะ และหุ้นตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ได้แก่ไทยง้วนค่ะ หรือว่า TYM นะคะ โดยให้หาจังหวะขายเช่นกันประเมินกรอบราคาไว้ที่ สี่สิบสาม สตางค์ ถึง สี่สิบสอง สตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ